ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง ช่างหนุ่มเด้อครับผม วันนี้มีรถเข้ามาอีกคันหนึ่งเลยมาแจ้งให้พี่ให้น้องฟังก่อนครับผม ครับ susuki best เดี๋ยวเท้าความก่อนเท้าความก่อน รถเข้ามาขายฝากเด้อจากที่แรกผมขอซื้อเลยเขาก็เผื่อเข้ามาถ่ายคืนครับ ถ้าขาดทะลุดก็วัน นัดกันในเขียนไว้วันที่2จ้ะ ถ้าเกินวันที่2เขาก็จะมาเอาคืน เขาจำขายฝากผมไว้ 2,500 เด้อครับผม 2,500 นัดจ่ายให้นี่ 3,000 แล้วก็นัด ไม่เกินวันที่2ครับผมก็อีก 5-6 วันนี่แหละครับ จ้ะก็ตามนี้ เผื่อมีพี่น้องสนใจเครื่องดีอยู่ครับไม่ควัน ไม่ดังครับได้ล้อแม็กครับสีสันก็พอดูได้จ้ะรถเดิมๆจ้ะ เผื่อมีพี่น้อง เข้าตากรรมการเอาไว้ไปหน้าไปมูลหวานแหเด้อ มันมีรถดีๆราคาถูกๆครับ คันนี้ ที่ไป ที่ลองแล้วมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งครับผม คาร์ดจะลื่นๆนิดนึงเวลาสตาร์ทแล้วมันจะลื่นๆหน่วงๆนอกนั้นก็โอเคครับ นี่มันจะตึ๊ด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 
ผมมาที่หาผมไม่หา
นี่เลยจ้ะพอได้อยู่จ้ะพอได้อยู่ เนี่ยรับละ สีสันก็ยังสวยงามอยู่ได้ล้อแม็กจ้ะล้อแม็กหน้าหลังเลย เครื่องมันก็ดีอยู่จ้ะเครื่องก็แห้งๆแห้งๆเดิมๆอยู่ถือว่าเป็นซูซูกิที่ สภาพดีอยู่จ้ะ เขาลูกค้าก็มาบอกขายให้ 6,000 7,000 โอ้ยผมให้ไม่ไหวครับ ถ้าผมซื้อได้ 3,000 ผมก็บอกลูกค้าไว้ประมาณนั้นครับ ก็เลยฝากกันไว้อยู่ 2,500 ที่ว่าแล้วจ้ะ เผื่อพี่น้องรอจังหน่อยเด้อครับ ถ้าลดถ้าขาดก็ เดี๋ยวลงให้อีกทีนึงครับผม อันนี้ก็ จ้ะรถบ้านนอกเองเนาะมันก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม ราคาไม่แรง ถ้ารถถ้าขาดเบ็ดเสร็จจบอยู่ผมขอ1,000เด้อครับ 3,500 ครับผม ก็ลงมาไว้ให้พี่น้องดูครับผมเผื่อพี่น้องติดตามไว้ราคามันไม่สูงรถก็ พอได้เล่มอะไรก็มีครับผม จ้ะ รุ่นนี้ก็ ถ้ามันสภาพดีอย่างนี้มันถือว่าเอาได้อยู่ครับแต่ว่าถ้าสภาพเหนื่อยๆก็ไม่น่าซื้อครับ 2-3 พันก็จริง อย่างนี้เครื่องก็พอได้ นี่ปัญหาคือแต่เนี้ยแค่นี้เนี่ย ก็เปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนอะไรหน่อยก็โอเคครับ มันจะลอยๆลอยๆสตาร์ท ก็ประมาณนี้ครับผมก็เลยมานำเสนอพี่ๆน้องๆเด้อ เพื่อพี่น้องสนใจรอหลังวันที่2เด้อครับ จ้ะให้โอกาสเขาหน่อย <laughs> ก็เลยมีรถประมาณนี้ก็มานำเสนอพี่ๆน้องๆไปครับผม จ้ะ แล้วก็110 i ติดดีเงียบดีละเด้อจ้ะ แต่ว่า แคมมันไม่มีตัวช่วยสตาร์ทมาก็เลย เบิกแคมใส่ เบิกแคมเทียมแท้ๆเองนี่แหละจ้ะ200กว่าบาท แล้วก็เดี๋ยวไปหาตัวช่วย ผ่อนแรงสตาร์ทที่เป็นชุดสปริงใส่อีกทีนึงจ้ะมันจะได้สตาร์ทเบาๆ เครื่องเงียบครับเครื่องเงียบเขาเพิ่งทำมาเลยจ้ะ รอยเพิ่งทำเพิ่งประกอบมาเลย น่าจะทำมาไม่จบจ้ะ ผมก็มาเปลี่ยนปั๊มติ๊กที่ทำฮักให้นั่นแหละครับตัวนี้ จ้ะ คันนี้ก็เอกสารครบเด้อนี่มอเตอร์ชุดมอเตอร์เปลี่ยนแล้วนี่ อันที่ทำฮัก น่าจะแรงดันไม่ค่อยถึงด้วยแหละครับเขาไม่ได้เปลี่ยนเนาะ มันก็เลยซ่อมไม่จบจ้ะ เพื่อพี่น้องหาใช้งานเอาใส่พ่วงข้างไปนาไปมูลหวานแหเด้อครับผม ก็ยังอยู่ดีอยู่ครับ เอกสารครบพร้อมโอนครับสีสันก็ไม่สวยดอก คันนี้ก็ 8,500 9,000 ก็มีปั๊มติ๊ก ชุดก็ชุดไอ แคมแล้วก็ชุด สปริง ก็ขอบวก 1,500 เด้อครับผม ไอ้นี่ก็500ไอ้นั่นก็200กว่าบาทบวกสปริงบวกอะไรด้วยแล้วก็ ครับกำไรก็ทางร้านนะขอจาก500นี่แหละครับทุนมันก็ประมาณ1,000ก็เป็นทวนเด้อครับผม ใช่ไหม 8,500 กับ 1,100 10,000 ทวนครับผม จ้ะเพื่อพี่น้องสนใจจ้ะ ก็เครื่องดีนิ่มเลยจ้ะเงียบปิดเลยคันนี้ เดี๋ยวเลี้ยวจีสตาร์ทให้ดูก็ได้ครับผม ประมาณนี้เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวประกอบแคมให้ครับผม เดี๋ยวประกอบแล้วจิมาโชว์สาวอีกทีหนึ่งครับ ฝั่งนี้นิดนึงนะครับผมพอดี วิบากหน่อย ไม่ค่อยได้นำเสนอเขาจักทีนึงเผื่อเขาตาใครเบิ่งครับผม อันนี้เป็นรถจีนก็จริงครับผมแต่ว่าก็ประกอบให้ใหม่ ตอนประกอบมันก็งามเนาะนี่เนาะก็มาจอดตากแดดตากอะไรเบิ่งสีเก่าหมดครับ พี่แกฝากบิวครับผม ฝากบิวซื้อเบาะซื้อชุดสีใส่ใหม่ เสร็จจนมันครบหมดแล้วครับตัวนี้เป็นโช้คหัวกับหนา เขียนกับเป็นตาหมดอยู่แต่ว่าก็ ตามรุ่นมันนั่นแหละครับ GPX เป็นเครื่อง125เป็นเครื่องใหม่เลยนะครับเครื่องมือหนึ่งเลยนะครับ รถเป็นรถมือหนึ่งจ้ะแต่ว่ามันจอดมันหลายปีครับผม ก็มาเซ็ตจนมันพร้อมขี่แล้วจ้ะ ก็ มาเปลี่ยนยางใหม่อีกหน้าหลัง ตัวเรือนใหม่ตัวอะไรก็ใส่เป็นของ MSX เลยครับ ใช้ได้อยู่ฟึบฟึบนี่เผื่อมีพี่น้องสนใจหาไปขี่ไปหน้าไปมูลหวานแหเด้อ คันนี้ ตอนเซ็ตใหม่ๆนั่นจอดขายอยู่ 16,500 ครับแล้วก็ ล่าสุดก็ขายอยู่ 9,500 ถ้าเอามันจอดนานแล้วเนาะ ขอด้วย 7,000 ถ้วนครับ ถ้าเผื่อมีพี่น้องสนใจหาไปขี่เด้อรถใหม่เด้อครับ คิดซะว่ารถใหม่เก่าจอดอะจ้ะ เผื่อหาไปใช้งาน อันนี้ผมก็ลองแกะมาดูเช็ค เดินระบบปืนระบบไฟจูนครับ โอเคหมดเลยจ้ะ มันเป็นรถโรงงาน GPX จ้ะ แต่ซื้อเข้ามา ซื้อมาตอนนั้นก็คันละ 2-3,000 นี่แหละจ้ะ แต่ก็มันไม่มีชิ้นส่วนอะไรมาสักอย่างแต่เองก็มาประกอบหาจนมันเต็มคัน สมบูรณ์อยู่ดอกจ้ะเผื่อหาไปขี่เล่นเด้อเอาดาขอดา 7,000 กับผม ถ้าปั้นเองหมดหลายกว่านี้เยอะครับผม มือหนึ่งเด้อครับมือหนึ่งเผื่อสนใจครับผม แล้วก็ สปาร์คยังอยู่ดีจ้ะ นี่ละ ฟืดสปาร์คยังอยู่ดี จอดรอพี่น้องคือเก่าละจ้ะ แล้วก็เวฟ เวฟก็ กับที่เคย รีวิวให้ไปดูนั่นแหละจ้ะ ชุดสีสั่งมาแล้วเด้อครับเวฟ แล้วครับผมแล้วก็เดี๋ยวเครื่องเดี๋ยวน่าจะได้เบิกเสื้อฝาเบิกเสื้อสูบ พร้อมลูกสูบแหวน standard ใส่เลยจ้ะ ก็เดี๋ยวว่างค่อยว่ากันอีกทีนึงจ้ะ ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ แล้วก็ คันนี้ที่พี่น้อง เคยหาไว้ก็ไม่ผิดหวังนะครับคันนี้ก็ปั้นหมดหลายหลายครับ ทำสี 2K ไว้ครับรถเป็น RX 125ที่แรกก็จอดขายอยู่ 17,000 18,000 นั่นละจ้ะ อันนี้เจ้าของเดียวกันกับรถวิบากหน่อยครับล่าสุดจอดขาย 9,500 กับขายขาดทุนไปเลย เล่มมีแต่ว่าตอนซื้อมาแกได้มาอยู่แล้วตอนนี้แกว่าแกหาไม่เจอ ก็เซลกันไปครับขอคันละ 7,000 ครับผม ครับแต่ทำเครื่องนี่ฟิตใหม่หมดนะครับผมฟิตใหม่อัดก้านใหม่ควานลูกแหวนคาดเคิร์ดบิดลอยเลยครับคันนี้ แต่ว่าเนื่องด้วยจอดนาน ก็ล่างขบิวล่างอะไรก็ติดนะครับนี่นะรถสวยอยู่นะจ๊ะ คลาสสิกครับคลาสสิก 7,000 บาทครับผมขายขาดทุนกันไปเลยจ้ะ พอได้พอได้ ทุกเชือกอะไรก็ พยายามจัดให้มันอยู่ในยุคเขาละจ้ะ ประมาณนี้เผื่อสนใจเด้อนั่นนะ สีก็ทำสีรถยนต์แล้วจะ 2K เด้อนี่ <laughs> ฝุ่นหลาย โอเคโอเค เผื่อพี่น้องหาอยู่หาใช้งาน อัน Demon ก็ยังอยู่ดีจ้ะ ลูกค้าว่าจิมาเอาอยู่ 2-3 วันก็ ครับสะดวกก็มาเอาเด้อ จ้ะรอเสมอจ้ะ นี่ ครับผม ครับรายละเอียดแจ้งไปให้ฟังแล้วจ้ะ Demon เรามี สตาเลียน150 ซีซีนี่แหละจ้ะ ตัวนี้ ชุดขบูอะไรก็ซื้อใส่เลยเด้อครับ ทำให้หมดแล้ว รถมันเครื่องมันดีอยู่จ้ะ รอยเขาแต่งมาเยอะอยู่คันนี้ขอด้วย 13,000จ้ะเล่มมีครับผม โอนได้จ้ะเจ้าของรถเขาก็ถ่ายบัตรถ่ายอะไรมาไว้ให้อยู่ เขาซื้อมือหนึ่งมาจ้ะ เขาไม่ค่อยขี่เท่าไรหรอกแต่เจ้าของเป็นออกทอมๆหน่อยแค่ว่าแต่งสวยงามไม่เฉยจ้ะ อะไรแต่งก็เยอะอยู่ จักผมก็เรียกไม่ค่อยถูกมันรุ่นใหม่ๆหลาย แฮนด์สิ่งแฮนด์อะไรหล่อยางนี่ก็หลายตังค์อยู่ครับ มี5-6,000ไม่ขาดนะครับหล่อยางนี่ โชค สิ่งมูนี่ก็มีหลายตังค์อยู่ครับชุดเบรกชุดอะไรก็แพงอยู่ ก็ถ้าคนรู้ก็ว่ากันไปครับ ขอได้13,000ที่ว่าให้ฟังนะจ๊ะ ไม่ดิจิตงกิตอนตึ๊ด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  สนั่นหวั่นไหวจ้ะ เดี๋ยวเผื่อพี่น้องหาใช้งาน เครื่องดีอยู่จ้ะคันนี้ รอยเขาวางกล่องวาง ลูกค้าบอกเปลี่ยนแคมแต่งมาตัวหนึ่ง แล้วก็โอ้ ตัวนี้จะวางกล่องไอ้ตัวนั้นมั่งมามั้งจ้ะ น่าจะไม่ใช่ของมันเป็นยามาฮ่าพวก น่าจะพวกคัทพวกสปีดอะไรพวกนั้นผมไม่แน่ใจกล่องเด้อครับ จะเป็นพวกยามาฮ่าพวกนั้นแหละครับ มีโอก็ไม่ได้ใช่ ไม่แน่ใจครับไม่ใช่เซียนครับ ก็ว่ากันตามเห็นตามนี่แหละจ้ะ ก็วิ่งดีอยู่ดึงปืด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 ดีอยู่เครื่องเงียบจ้ะ เผื่อชอบแนวนี้ ก็เลยมานำเสนอพี่ๆน้องๆให้ดูเด้อ ครับผมช่างหนุ่มครับผมคันนี้13,000เนาะบอกแล้วยังเนาะนี่ ครับ เจ้าของเขาบอกโอ้อย่าขายต่ำกว่าหมื่นเลยพี่หนุ่มมาดิ หนูแต่งหมดหลายหลายว่ะดิ แล้วก็ไม่ค่อยได้ขึ้นด้วย ซื้อก็ซื้อมือหนึ่งมาว่ะดิ 50,000 70,000อยู่ได้จัดตะกี้ แต่งหมดตั้งหลายตังค์ก็แต่ว่าขอขายแค่นี้ครับผม เผื่อพี่น้องสนใจก็ ทักถามมาได้เด้อ 0819551946 ครับผม ช่างหนุ่มครับผมอยู่อำเภอชุมพวงโคราชครับ เผื่อสนใจก็ฝากด้วยเด้อครับฝาก ไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามให้ด้วยเผื่อมีรถใหม่ๆราคาถูกๆหรือน่าใช่ก็ จะได้แจ้งเตือนก่อนเลยครับผมครับสวัสดีครับผม